เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันดีกว่าค่ะ ปรึกษากันนะคะ กับคุณอาภาภรณ์ แสวงพรรค ผู้อำนวยการบริหารฝ่ายวิจัยหลักทรัพย์ จากบริษัทหลักทรัพย์ ดี บี เอส Vickers ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ใหม่คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้พยายามที่จะไม่ดูตลาดหุ้นไทยสักเท่าไหร่ค่ะพี่ใหม่ สร้างโลใหม่ต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าจังหวะตอนนี้เนี่ยเป็นจังหวะของขา rebound พี่ใหม่ช่วยอธิบายภาพสถานการณ์การลงทุนณปัจจุบันกับตลาดหุ้นไทยในภาวะที่นักลงทุนเริ่มขาดความเชื่อมั่นให้หน่อยสิคะ
คือตลาดหุ้นไทยในช่วงหลังเนี่ยก็ อยู่ในเทรนด์ที่เป็น sideway down มาหลายเดือนแล้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็ผลตอบแทนในปีสองปีที่ผ่านมาก็ก็ไม่สดใสเนาะไม่ดีเนื่องจากว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ
ค่ะ
คือปัจจัยภายในเราเองด้วยตอนช่วงก่อนหน้านู้นเราก็หลังโควิดก็มีเรื่อง หลังโควิดก็มีเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองตั้งรัฐบาลล่าช้างบประมาณช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้ว เรื่องของปัจจัยภายนอกมีปัญหาภูมิรัฐศาสตร์มันก็ได้ได้รับผลกระทบยาวมาจนถึงเอาจนถึงปัจจุบันแล้วกันตอนเนี้ย เราเองเราก็มองว่าเอ่อ พอมาเจอเรื่องของสงครามการค้าของทรัมป์นะคะซึ่งบางส่วนเนี่ยมันจะได้รับผลดีจากการที่ย้ายฐานการผลิตเข้ามาแต่ขณะเดียวกันเนี่ยบางภาคส่วนก็อาจจะถูกกระทบนะคะโดยเฉพาะภาคส่งออกเนี่ยเราก็ต้องไปดูก่อนว่าคู่ค้าเราเนี่ยที่ได้รับผลกระทบ เศรษฐกิจเขาได้รับผลกระทบจากสงครามการค้าจากทรัมป์แล้วเนี่ย เขายังจะซื้อของได้เยอะอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมันเป็นภาวะที่มีความไม่แน่นอนเนาะแล้วก็ดอกเบี้ยที่เราคิดว่าจะเป็นขาลง ค่อนข้างชัดเจนก็อาจจะลงได้น้อยกว่าที่คาด ประกอบกับปัจจัยภายในเราเองเนี่ยมาตรการกระตุ้นรัฐกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลในการแจกเงินเนี่ยเรารู้สึกว่าการหมุนเวียนของเม็ดเงินที่แจกไปเนี่ยมันน้อยมากนะคะมันเหมือนกับแจกไปแล้วมันก็วูบไปในระบบมันไม่มี การหมุนเนี่ยมันน้อยมันก็เลยทำให้เกิด การเติบโตของเศรษฐกิจได้ไม่มากนะคะที่เราสังเกตเห็นก็คือว่าแม้ว่าบัตเจ็ตของรัฐบาลเนี่ยสามารถใช้ได้มานานแล้วหลายเดือนแล้วแต่การเปิดประมูลโครงการใหม่ๆเนี่ยน้อยมากนะคะแทบจะไม่ค่อยเห็นเลยก็ก็ก็อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่กดดันว่าเอ๊ะทำไมโครงการรัฐบาลเนี่ยค่อนข้างล่าช้าแล้วรัฐบาลเองก็กำลังจะเข้าสู่เรื่องของการถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจและอาจจะปรับครม.เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหลายๆเรื่องนะคะแม้ว่าบริษัทจดทะเบียนเองเนี่ยพยายามที่จะผลักดัน ดูแลราคาหุ้นของตัวเองในหลายๆทาง เช่นการซื้อหุ้นคืน การเพิ่มนโยบายจ่ายปันผล อันนี้ไม่รวมถึงการบริหารภายใน การลดต้นทุน การพยายามหา ตลาดใหม่ๆ ทำรายได้ให้สูงขึ้น ออก product ใหม่ คือทุกคนเนี่ยพยายามมากที่จะแบบดูแลตัวเองนะคะ แต่ว่าปัจจัยหลายๆอย่างมันก็ก็เรียกว่าเอ่อค่อนข้างที่จะเอ่อ
ค่ะ
ยังไม่เอื้อมากนะ เอางี้กัน
ค่ะ ปัจจัยไม่ค่อยเอื้อแถมยังมาลดทอนความเชื่อมั่นนักลงทุนด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยในจังหวะแบบนี้มันเป็นเพียงแค่การ rebound ในกรอบจำกัดใช่ไหมคะสำหรับตลาดหุ้นไทยในวันนี้ค่ะ
คือเรามองว่าถ้าหากว่ายัง ไม่สามารถกลับไปยืนเหนือ เอ่อเอาเอาแค่ว่ายืยืนเหนือพันสามให้ได้ก่อนเนี่ย sentiment จะเริ่มดูดีขึ้น แต่ยัง
ค่ะ
จริงๆแล้วว่ามันยังไม่ได้ตัดภาพขาลงในระยะกลางนะคะ ถ้าดูจากฟิโบนัชชีแล้วเนี่ย ถ้าจะตัดภาพขาลงในระยะกลางเนี่ย มันจะต้องขึ้นไปยืนเหนือระดับแบบ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ได้อย่างมั่นคง แล้วมีมีแรงซื้อมีกำลังซื้อ support เยอะๆ อันนั้นจะจะจะเอ่อจะดูดี เอ่อ มากขึ้น แต่ณขณะนี้เราคิดว่ามันยังเป็นลักษณะของการ rebound หลังจากที่ลดลงแรงเมื่อ สองสาม วันก่อนค่ะ
ค่ะ วันนี้ทางด้านของท่านรองนายกนะคะ และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอย่างคุณวิชัยเองก็บอกว่าเดี๋ยวจะฟื้น แอล ที เอฟ มา อ่ะ ประเด็นนี้ก็เลยกลายเป็นจิตวิทยาด้านการลงทุนนะคะ แต่กว่าจะชัดเจนเนี่ยก็คงจะใช้เวลาอยู่พอสมควร พี่ใหม่เห็นเงื่อนไขแล้ว พี่ใหม่มองยังไงบ้างคะ
เออตัว แอล ที เอฟ หรือเปล่าคะหรือ
ใช่ใช่ค่ะ แอลที
คือ
เอฟ ค่ะ
คือคือเรายังไม่เห็นว่ารายละเอียดของตัว แอล ที เอฟ อันใหม่เนาะเขาเขาออกมาแล้วเหรอคะ
อืม
เพราะว่าพี่ได้ยินว่า
ค่ะ
เอ่ออาจจะมี แอล ที เอฟ รุ่นเอ่อรุ่นที่สองใช่ไหม
อ่าฮะ
แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะถือกองกี่ปีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะอ่าฮะ
หรือว่าจะเอาไปอยู่ในเป็นส่วนหนึ่งของ ที อี เอส จี ซึ่งถือครองห้าปี
ค่ะ
ห้าปี แต่ไอตัว ที อี เอส จี นะมันไม่ตอบโจทย์ตลาดหุ้น เพราะว่ามันสามารถลงทุนในตราสารหนี้ได้ เพราะนั้นปีที่แล้วก็จะมี
ค่ะ
คนที่ issue กองที่เป็นตราสารหนี้เพียวๆ คนก็ไปซื้อ ที อี เอส จี ที่เป็นตราสารหนี้กันหมด <laughs> อะไร
อ่า ค่ะ
อ่า มันก็ไม่ได้ช่วยตลาดหุ้น เพราะนั้น
ค่ะ
มันมันก็เลยจะต้องมีการปรับเงื่อนไขว่าเอาแหละ ถ้าจะมีกองทุนหักภาษีอีกเนี่ย
อืม
อันนี้จะต้องโฟกัสไปที่ตลาดหุ้นเป็นหลักๆเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า นะคะ จากเงื่อนไขที่ท่าน พี่ชายพูดออกมาก็ยังดูไม่ค่อยจูงใจสักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าหากว่าใส่เงินมาเต็มๆในตลาดหุ้นไทยเนี่ย พูดถึงเรื่องนี้ก่อนหน้านี้ก็คือมีกองทุนวายุภักษ์ด้วย ตอนนี้เขาพักยาวเหรอคะ
ใช่
เขาไม่ใส่เงินเข้ามา
พี่ว่าเขาก็ลงไประดับหนึ่งแล้วนะอาจแบบว่าพี่คิดว่าเงินเอ่อแสนห้าหมื่นล้านเนี่ยน่าจะใช้ไปสักระดับหนึ่งแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ต้องดูทางหนีทีไล่ดูทิศทางตลาดนะไม่ไม่ไม่ผลีผลามในการลงทุนถ้าทิศทางมันยังไม่ได้ดีมากเขาก็อาจจะรอจังหวะหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คิดว่าเขาทำเอ่อกองทุนก็ยังวายุภักษ์หนึ่งก็ยังทำงานอยู่นะคะค่ะ
ค่ะอือฮึ ค่ะ ค่ะ ยังทำงานอยู่นะคะอ่ะจะได้เบาใจว่าอย่างน้อยเนี่ยมีแรงพยุงอยู่บ้างนะคะ ตอนนี้ให้น้ำหนักกับปัจจัยภายนอกที่ค่อนข้างเป็นปัจจัยท้าทายค่ะพี่ใหม่ และนักลงทุนต่างชาติก็ดูเหมือนว่าจะลดการถือครองในตลาดหุ้นไทยด้วย ตรงนี้เนี่ยเขายังมีรูมในการที่จะขายตลาดหุ้นไทยอีกมากน้อยแค่ไหนเหรอคะ
คือด้วย position ที่ที่เขาเอ่อซื้อซื้อขายขายเนี่ยนะคะก็คือ เขาก็เอ่อเขาก็ยังยัง เท่าที่เห็นเนี่ยคือ
ค่ะ
เอาเป็นว่าตามที่เอ่อเราได้ไปโรดโชว์ที่สิงคโปร์
ค่ะ
นะ เอ่อ ความสนใจของนักลงทุนต่างชาติในตลาดหุ้นไทยเนี่ย เอ่อไม่ได้สูงมากเอางี้นะคะเอ่อถ้าเขาจะลงทุนเขาจะ selective เป็นรายบริษัทมากกว่าแต่ในภาพรวมของตลาดไทยเนี่ยเขามองเป็นเอ่อ เอ่อ neutral หรือ ค่อนไปในทางที่จะเอ่อ underweight เล็กๆค่ะ
ค่ะ ผลกระทบในเชิงของภาษีการค้าที่คุณโดนัลด์ทรัมป์ประกาศออกมา มันจะกระทบแล้วก็กดดันกับไทยมากน้อยแค่ไหน แล้วมันจะมีผลต่อตลาดหุ้นลงไปอีกลึกไหมคะ
คือตอนนี้เรายังคำนวณออกมาเป็นเลขไม่ได้ว่ามันจะกระทบแค่ไหน
อืม
แต่เอ่อคำนวณในลักษณะเอ่อเรียกว่าทิศทาง เอ่อพอเล็งเห็นว่ามี sector ที่ได้รับผลบวกและผลลบเนาะ
ค่ะ
sector ที่ได้รับผลบวกก็จะเป็นพวกที่เอ่อได้ประโยชน์จากการย้ายฐานการผลิตจากจีนเข้ามาไทย ซึ่งทางผู้บริหารอย่างในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาก็บอกว่าเอ่อมีลูกค้าจีนหลายรายที่เข้ามาติดต่อที่จะมุเอ่อย้ายฐาน ห่วงโซ่อุปทานเข้ามาในไทยมากขึ้นเพื่ออาจจะหลบภาษีส่งออกไป อ่า ยู เอส ด้วยแล้วก็ผู้ประกอบการอิเล็กทรอนิกส์ไทยเนี่ยไม่ได้มีอ่าไม่ได้มีโรงงานเฉพาะในไทยเนาะก็มีโรงงานในกัมพูชามีในเวียดนามมีในที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเหมือนกับว่าเขาก็อาจจะเอ่อ ส่งออเดอร์มาทางนี้แล้วก็ให้เรา allocate ไปผลิตตรงในฐานที่เอ่อส่งออกไป ยู เอส แล้วเสียภาษีน้อยหรือไม่เสียภาษีอะไร มันก็จะมีเรื่องของการเอ่อเรียกว่า China plus one เนี่ยได้ประโยชน์นิคมอุตสาหกรรมอะไรพวกนี้ก็จะมียอดขายที่ดินที่ดีต่อเนื่องอมตะ ดับเบิลยู เอช เอ โรจนะอะไรพวกนี้นะคะ แต่ในบาง sector ที่มีความสุ่มเสี่ยงก็คืออันที่เราต้องพึ่งพา คู่ค้าต่างประเทศนะคะ ก็คือในเรื่องของตัวส่งออกนี่แหละ ก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไง คู่ค้าเราเศรษฐกิจเขายังแข็งแรงดีหรือเปล่า ยังยังสามารถซื้อของเราได้เยอะไหม กับอีกอันนึงคือภาคท่องเที่ยวคือเอ่ออย่างกรณีจีนเนี่ยเขาเองก็มีเอ่อมาตรการที่จะ ดึงคนของเขาให้ใช้จ่ายในประเทศหรือท่องเที่ยวในประเทศให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อการที่เขาจะมาเที่ยวข้างนอกหรือเที่ยวไทยเนี่ยตัวเลขนักเที่ยวจีนเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะมี downside มี downside risk เหมือนกันค่ะ
ค่ะ จากประเด็นนี้เนี่ยนะคะ อาจจะต้องมีการเลือกลงทุนเฉพาะกลุ่มมากขึ้น ถ้ามองปัจจัยภาพรวมนะคะ พอจะมีปัจจัยบวกอื่นๆเพิ่มเติมสำหรับตลาดหุ้นไทยด้วยไหมคะพี่ใหม่
ก็คือนอกเหนือจากมาตรการกระตุ้นของรัฐบาลที่มาเป็น
ค่ะ
อันนี้จบเอ่อแจกเงิน ก็เข้าเฟสสามใช่ไหมคะ
ค่ะ
สาม ก็อาจจะมีมาตรการท่องเที่ยว เอ่อไทยเที่ยวไทยเพิ่มเติมในช่วง low season หรือเปล่า เดี๋ยวก็ต้องรอดูต่อ
อืม
ที่สำคัญเลยที่เอ่อที่พูดตั้งแต่ต้นก็คือเรื่องของการเปิดประมูลโครงการขนาดใหญ่ภาครัฐที่ผ่านมาเนี่ยมันเห็นน้อยมาก แล้วก็ดูเหมือนกับเอ่อค่อนข้างล่าช้า คือถ้าหากว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเอ่อมีการเปิดประมูลคึกคักมากขึ้น อันนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ งั้นอยู่ในจังหวะที่ยังคงรอคอยปัจจัยบวกนะคะ แล้วการลงทุนเนี่ยก็ดูค่อนข้างจะทำได้จำกัด เพราะว่าซื้อวัน วันที่ลงแรงๆเนี่ยนะคะ พอขึ้นอีกวันขายไม่ทันก็ลงอีกแล้ว ตอนนี้แนะนำกลยุทธ์การลงทุนยังไงบ้างคะพี่ใหม่
อืม คือเอ่อเราแบ่งเป็นสองกลุ่มแล้วกันเนาะ กลุ่มที่หนึ่งก็คือเอ่อกลุ่มที่เล่นรอบสั้น
ค่ะ
การที่เล่นรอบสั้นเนี่ยมันจะเหนื่อยในช่วงที่ตลาดเป็น
อืม
sideway down เพราะคำว่า sideway down นั่นหมายความว่าลงลงเยอะ
ค่ะ
rebound น้อย แล้วลงต่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นจังหวะเนี่ยมันจะ
อืม
ในภาพที่เป็น sideway down เนี่ยส่วนใหญ่คนก็จะหันไปเล่น derivative ที่เป็น short ทางฝั่งขา short มากขึ้น เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะทำกำไรได้ดีกว่า แต่สำหรับคนที่ลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยเอ่อถ้าหากว่าไม่ไม่ไปเอ่อไม่ไป ลงใน ที เฟก เนี่ย อันเนี้ยก็จะต้องเหมือนกับว่าเอ่อ ต้องเฝ้าใกล้ชิดแล้วก็มีจุด
อือฮึ
stop loss แล้วก็อย่าหวังเก็บกำไรเยอะ พอมีกำไรปุ๊บก็ต้องรีบขายออกไปก่อนในในช่วงที่เป็น sideway down นะคะ
ค่ะ
กับอีกกลุ่มหนึ่งคือลงทุนยาว อันเนี้ย <coughs> ก็ เลือกหุ้นที่ต้องการ เอ่อ พื้นฐานดีมั่นคงมีปันผล แล้วระยะยาวเนี่ยธุรกิจก็ <coughs> คิดว่าเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคงอย่างเงี้ยนะคะ valuation ไม่แพงอ่าสมมติเราเลือกมาเป็นกลุ่มแบงก์
ค่ะ
เราก็ <coughs> เลือกมา อ่าสมมติเป็น เค ที บี เพราะเราพอใจที่เอ่อมีความมั่นคง เอ่อ Price to book ยังต่ำกว่าหนึ่งเท่าพอสมควร แล้วก็ปันผล อยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอ่ะถ้าเราพอใจตรงนี้เราก็ทยอยซื้อนะคะ เป็น step ไปแต่ไม่ต้องรีบนะคะ เพราะว่า <coughs> ภาวะตลาดยังผันผวนอยู่ เราก็ค่อยๆเก็บทีละนิดละหน่อยไปแบบนี้เป็นต้นค่ะ
ค่ะ อ่า ได้ตัวหุ้นมาหนึ่งตัวนะคะ คือ เค ที บี นอกเหนือจากนี้มี top pick ให้หน้าให้ได้เอาไว้ศึกษาด้วยไหมคะ
ถ้าในกลุ่มแบงค์ที่เราเน้นเรื่องปันผลสูงก็จะมี เอส ซี บี เค ที บี นะคะ
ค่ะ
K-Bank เองก็สูงนะ ตอนนี้ก็เกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที ที บี ก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Tisco นะคะ พวกนี้จะเป็นกลุ่มปันผลสูง แล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มที่กำไรโตดีต่อเนื่องปีนี้ปีหน้าเนี่ย <coughs> เอ่อ จะมีตัวอมตะนะคะ แล้วก็ <coughs> ตัว <coughs> ขออภัยนะคะ เอ่อ พวกท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นเอราวัณ มิ้นท์ก็โตดีนะคะ กลุ่มไฟแนนซ์ยังโตดีต่อนะคะ ยังคิดว่าเติบโตเป็นเลขสองหลักต้นๆได้ทั้ง เอ็ม ที ซี ติดล้อ แต่ว่า <coughs> กลุ่มพวกนั้นเนี่ย จะเป็นลักษณะของการเล่นสักนิดนึงนะคะ ส่วน Commerce เนี่ย dividend ไม่เยอะ แต่ว่า ราคาหุ้นลงมามากอย่าง ซี พี โอ อย่างเงี้ย ก็แต่เผอิญ ซี พี โอ มี overhang เรื่องที่จะไปซื้อ เอ่อ ตัว Seven and I ที่ญี่ปุ่น อันนี้ก็รอก่อนนะคะ รอความชัดเจนก่อน ที่เหลือนะคะ ก็ ก็จะเป็นหุ้นขนาดกลางเล็ก ก็ ก็ เอ่อ อันนั้นต้อง selective ไป ส่วนโรงพยาบาลที่มีกำไรโตดีในปีนี้นะคะ ก็จะเป็นโรงพยาบาลที่มีคนไข้ประกันสังคม เพราะปีที่แล้วเนี่ย มี reverse ตัว รายได้จากประกันสังคมออกไปเนี่ย ทำให้ เอ่อ ฐานกำไรมันต่ำนะคะ พอปีนี้ก็จะฐานกำไร เอ่อ ที่ก็จะมีการเติบโตที่ดีขึ้นทั้ง เอ่อ ตัว ซี เอส จี บี ซี เอส แต่ตัวที่เด่นเนี่ยจะเป็น ซี เอส จี ค่ะ
ค่ะ อ่ะ ได้ตัวหุ้นเอาไว้นะคะ เพื่อให้คุณผู้ชมศึกษานะคะ แล้วก็วางแผนลงทุนกัน คำถามที่มาวันนี้ก็คือว่า ณ ปัจจุบันเนี่ยหลายคนบอกว่าหุ้นก็ถูกแล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าจะแบ่งจัดสรรพอร์ตเนี่ย ควรถือเงินสดมากกว่า หรือว่าถือหุ้นมากกว่า พี่ใหม่แนะนำยังไงบ้างคะ
คือถือเงินสดเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าเราถือเงินสดแล้วไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะ
ค่ะ
คือเป็นสินทรัพย์ใกล้เคียงเงินสดตอนเนี้ย เอ่อ อายุหนึ่งปีมันก็ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์เนาะ
อือฮึ
เอ่อ พันธบัตรรัฐบาลสิบปีก็ประมาณ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเราพูดถึงว่าเราทยอยสะสมหุ้นนะคะ
ค่ะ
โดยที่เป็นเงินเย็นเนี่ย อันเนี้ยเราอาจจะเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของความผันผวนของราคาหุ้นบ้าง แต่ว่าเราถือ long term ได้เนี่ย
อืม
ได้ปันผลปีหนึ่งประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราคิดว่าเอ่อพอชั่นใหญ่พี่ก็ยังอยากจะให้อ่า อยู่ในหุ้นปันผลสูง นะคะแล้วก็ธุรกิจมั่นคงสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนพันธบัตรสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นพันธบัตรที่แบบว่าเอ่อ อายุสักห้าปีสิบปีก็ก็โอเคนะเพราะว่าเอ่อจังหวะที่เอ่อ ยู เอส จะมีการลดดอกเบี้ยหนึ่งครั้งสองครั้งในปีนี้มันมีแล้วมันก็อาจจะทำให้เอ่อบ้านเราเองเนี่ยตัวตัว yield เนี่ย ที่มันจะล้อไปตามของ ยู เอส bond yield นะคะทั้งที่เราเองอ่ะเราอาจจะไม่ได้ลดดอกเบี้ยแต่ว่าตัว
ค่ะ
bond yield อ่ะมันจะผันไปตาม ยู เอส bond yield มันอาจจะได้ mark to market gain สำหรับบอนด์ที่อายุมากกว่าหนึ่งปีค่ะ
นะคะ จะได้วางแผนการลงทุนได้ถูกต้องนะคะ แล้วก็จัดสรรตามความเสี่ยงที่ตนเองรับได้นะคะ ขออนุญาตสอบถามคำถาม
ประเด็นหนึ่งที่อยากจะนิดนิดเดียวคือว่า
ค่ะ ได้เลยค่ะ
สำหรับคนที่มีหุ้นอยู่แล้วเราคิดว่าเอ้ยฉันยังไม่อยากเพิ่มพอร์ตตอนนี้จะทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ
อันนี้ก็คือต้องเอาพอร์ตเรามากางดูว่าเรามีหุ้นอะไร
อืม
แล้วมีหุ้นตัวไหนที่เราคิดว่าเอ่อปัจจัยพื้นฐานเขาดูไม่ค่อยดีแล้วหรืออ่อนแออ่อนแอมีแนวโน้มมีความเสี่ยงมีความอ่อนแอไม่มีปันผลหรือปันผลน้อยมากเนี่ยพวกนี้เราสามารถสวิตช์ไปเป็นตัวที่มีพื้นฐานแข็งแรงกว่าแล้วก็ปันผลดีกว่าได้ก็คือปรับคุณภาพของสิ่งที่เรามีในพอร์ตด้วยแทนที่จะซื้อของใหม่เข้ามาเติมก็ปรับปรุงในสิ่งที่เรามีเนี่ยให้มันดีขึ้นอันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ที่สามารถทำได้ค่ะ
อืม ค่ะ จะได้เป็นไอเดียนะคะในการวางแผนการลงทุนกันนะคะ ไปดูคำถามจากคุณผู้ชมกันบ้างค่ะ คุณผู้ชมบอกว่าช่วยดู ดับเบิลยู พี เอช ค่ะ พี่ใหม่ งบดีแต่ทำไมราคาสวนทางครับ
อันนี้เนี่ยเอ่อราคาเริ่มเอ่อขยับขึ้นมาวันนี้ก็เอ่อวันนี้ราคาขึ้นมา rebound ขึ้นมาเป็นแปดบาทกว่านะคะดับเบิลยู
ค่ะ
พี เอส ก็เอ่อเริ่มกลับมาแล้วสามารถที่ขึ้นไปยืนเหนือเส้น moving สิบวันได้ เพราะนั้นจากเนี้ยถ้าหากว่าราคาหุ้นไม่หลุดแปดบาทเนี่ยเราคิดว่าเขาก็ยังมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปแถวๆแปดบาทห้าสิบหรือ เอ่อแถวๆแปดบาทห้าสิบ แปดบาทเจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าหลุดแปดบาทอาจจะต้อง stop loss ค่ะ
ค่ะ ขยับไปต่อนะคะที่อิชิค่ะ เริ่มน่าสนใจบ้างหรือยังครับ ลงจนเหนื่อยแล้ว
เออคนเหนื่อยเยอะนะคะแต่ว่า
<laughs>
สามวันที่ผ่านมาเนี่ยอิชิเอ่อก็เรียกว่าเอ่อเรียกว่าเอ่อทำให้ผู้ที่ถือเนี่ยเริ่มมีกำลังใจที่ดีขึ้นตอนนี้หุ้นกลับมายืน
ค่ะ
ที่เอ่อสิบคืออยู่ที่ สิบสองจุดเก้า นะคะ ยืนเหนือเส้น moving สิบ วันที่ สิบสองบาทหกสิบ ได้แล้ว ถ้ายืนอย่างนี้ได้มั่นคงเนี่ย เราคิดว่ามีลุ้นแถวแถว สิบสามบาทห้าสิบ นะคะ แล้วก็สูงสุดที่มองคือประมาณ สิบสามจุดแปด ถึง สิบสี่ นะคะ แต่ถ้าหลุด สิบสองจุดหก ก็อาจจะต้อง เอ่อ สต็อปอีกเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ตัวปิ่นค่ะ ขอแนวโน้มหน่อยค่ะ ขอแรงต้านค่ะ
อันนี้ ไม่ได้ดูเลยเพราะว่าจริงๆนิคมเนี่ยเอ่อก็ เอ่อเรียกว่าดีทุกที่เราคิดว่าเอ่อของตัวปิ่นเองก็น่าจะโอเคนะเอ่อ ดูในทางเทคนิคแล้วเนี่ยเอ่อราคาหุ้นก็ยืนอยู่บนเทคนิคที่ดีในระยะสั้นนะคะเพราะนั้นต้องระวังอย่างเดียวว่าอย่าหลุด หกบาทห้าสิบ เท่านั้นเองนะคะถ้าไม่หลุดเนี่ยเขาก็น่าจะเอ่อเรียกว่าเอ่อ อยู่แถวๆเนี้ยหรืออาจจะขึ้นไปเจ็ดบาทสูงกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอได้ถ้าหลุดหกบาทห้าสิบนี่จะดูดูจบรอบค่ะ
ขอคำถามสุดท้ายค่ะ เอ็ม ซี นะคะ แม็กยีนกับซาบีน่า ปันผลสูงทั้งคู่ค่ะ ตัวไหนน่าสนใจกว่ากันคะ
ถ้าพูดถึงทิศทางการเติบโตของกำไรเนี่ยซาบีน่าเขามีตลาดต่างประเทศด้วยนะคะ
ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยเขาอาจจะมีการ diversify ในเรื่องของ ตลาด มากกว่าค่ะก็ก็ถ้าถ้าพูดถึงก็น่าสนใจตรงนั้นแต่ฝั่งของ Max เนี่ย ข้อดีของเขาคือเขาเป็นเงินสดสุทธิไม่มีหนี้เขาเป็นบริษัทที่ไม่มีหนี้แล้วก็ earning เขาก็โตปีหนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยเฉลี่ยปันผล dividend yield ตอนนี้ก็ เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็ก็จะเป็นอะไรที่เรียกว่าไม่หวือหวา
อืม
ไม่ได้เติบโตดีเท่าแต่ก็มีปันผลสูงให้ตลอดเพราะฉะนั้นถ้าจับจังหวะซื้อได้ในราคาต่ำๆแล้วถือยาวๆได้เนี่ยก็ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่โอเคเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอตัวแถมนะคะ เจ เอ็ม ที ค่ะ ทำไมลงทุกวัน
เจเอ็มที
ค่ะ
มันลงทุกวัน
ค่ะ
ก็ เออเหมือนเหมือนตลาดหุ้นไทยไหม
<laughs> ชอบทำสถิติ <chuckles>
คือ คือตอนนี้เนี่ย เราคิดว่า ในแง่ของเอ่อธุรกิจเนี่ยนะคะมันก็มียากลำบากนะ
ค่ะ
เจ เอ็ม ที เขาก็แบบไปจับมือกับหลายๆแบงค์ทำเป็น เอ เอ็ม ซี เนาะเอ่อ เอ่อซื้อนี่มาบริหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็ก็ไม่ง่ายนักในภาวะการแบบนี้นะคะส่วนราคาหุ้นเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันนั่นก็หมายความว่า เทคนิคก็ยังเป็นลบอยู่นะคะคือถ้ามีหุ้นอยู่เนี่ยคงต้องกัดฟันถือเพราะจริงๆแล้วมันหลุดแนว stop loss ในระยะสั้นมาแล้วแหละ เอ่อเพียงแต่ว่ามันพยายามไซด์เวย์ออกด้านข้างนะคะเพราะฉะนั้นคือถ้าคิดว่าเอ่อ จะซื้อเพิ่มก็คือต้องควรที่จะไปซื้อตอนที่ยืนเหนือ สิบห้า บาทได้อย่างมั่นคง แต่ถ้าหากว่าถอยอีกครั้งหนึ่งหลุด สิบสามบาทห้าสิบ เราคิดว่าอาจจะต้อง stop loss ค่ะ
ค่ะ เอาไว้ให้คุณผู้ชมได้วางแผนการลงทุนกันนะคะ วันนี้ขอบพระคุณพี่ใหม่มากนะคะ
ค่ะยินดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ช่วงนี้นะคะ หลายคนบอกว่าติดหุ้นอยู่นะคะ ก็อยากจะลดทอนหุ้นที่อาจจะมีคุณภาพแย่ๆ คำว่าคุณภาพที่มันไม่ค่อยดีก็คืออาจจะเป็นหุ้นเก็งกำไรก่อนหน้านี้ แล้วก็เลือกลงทุนไปนะคะ แล้วราคาปรับตัวลดลงมา คุณผู้ชมก็สามารถใช้ทางเลือกอย่างที่เมื่อสักครู่นี้นะคะ พี่ใหม่ย้ำไว้นะคะ ให้วางแผนการลงทุนกันได้ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านสามารถสลับเปลี่ยนหุ้นนะคะ จากหุ้นแย่กลายเป็นหุ้นคุณภาพดี แล้วก็มองเห็นโอกาสการเติบโตในจังหวะอนาคตที่รอการทยอยสะสมนะคะ คำว่าทยอยสะสมคือค่อยๆซื้อนะคะ ไม่ต้องรีบร้อน เพราะว่าทิศทางของตลาดหุ้นไทยยังเป็นไซด์เวย์ดาวน์อยู่นะคะ